นี่ฮะที่ฮะเราดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมในเกมเปิดปั๊ม Simulator มา อันนี้เป็นเกมมือถือนะครับ ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ โอเคปะเราไปเล่นกันเลย ว้าว ออกมาข้างนอกแล้ว อุ้ย สวัสดีคุณผู้หญิง เดินตูดบิดมาเลย นี่คือปั๊มน้ำมันของเรา ปั๊มน้ำมันที่ชื่อว่า Mister Catty มี homeless มายืนพนมมือไหว้อะไรตรงนี้ด้วย อ่ะคุณผู้หญิงให้ตังค์เขาหน่อย น้ำใจไม่มี โอเค ผมได้ไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆมาแล้วนะครับ ก็คือเราต้องบริการน้ำมันแล้วก็ มาบริการตรงนี้นะครับ คนเขาก็จะมาซื้อของ นะฮะ เออมาซื้อไข่นะครับ มาซื้อไข่ โอเค เราก็จะมีขายขายของตรงนี้นะครับ และอย่าลืมหน้าที่หลักของเรานะครับ หน้าที่หลักของเราก็คือเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน เราทำเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ เราก็ต้องมาเติมน้ำมันตรงนี้นะฮะ โอเค เดินมาตรงนี้ แล้วกดนี่ แล้วก็เอามาเสียบกับรถคันนี้ โอเค โห รถหรูซะด้วย อุ้ย แท็กซี่มาเติมน้ำมัน โอเค มาเติมแก๊ส มาเติมน้ำมัน โอเค เราก็รอระหว่างเติมนะครับ พอเราเติมเสร็จปุ๊บ เราก็จะไอ้นี่เนาะ ไอ้ขยงขยะนี่ก็เอามาทิ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะแบบ เดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่ ไม่แบบ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ น้ำมันนี่ผม โอ้ มี เอ ที เอ็ม ด้วย โอ้ แต่เราจะเอาอันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอาออกนะครับ เอาสายออก โอเค เอาสายออกปุ๊บ ว้าว มีโฆษณาเด้งด้วยตะกี้ แต่ว่า น่าจะตัดออกไม่เป็นไร โอเค เราก็มาเก็บขยะทิ้งก่อน อุ้ย คุณตำรวจ คุณตำรวจจะจับอะไรผมปะเนี่ย ผมขายน้ำมันหนีภาษี <laughs> น้ำมันหนีภาษี น้ำมันที่นี่ขายถูกกว่าที่อื่น ใครมันมาทิ้งขยะตรงนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเก็บตังค์จากลูกค้าก่อน มีตอนนี้มีสี่ร้อยละ หรือเปล่า อ่า ยังไม่ถึง เดี๋ยวผมจะเน้นไปที่น้ำมันก่อนนะครับ อันนี้น่า ไอตรงนี้น่าจะเป็นของรถไฟฟ้านะ โอ้ ชาร์จแบต โอเค คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะ จะได้ไปถึงไหน แต่ว่า โอเค ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ไปถึงไหนนะครับ แต่ก็จะเล่นไปเรื่อยนะ ตอนนี้มีอยู่สี่ร้อยแล้วขอดูปั๊มนี้ก่อน สองพันเลยเหรอ สองพันเลยเหรอ มีใครมาซื้อของเปล่า โอ้ มี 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 ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไม่ทราบว่าจะเอาอะไร ตอบเย็ดๆไปนะครับ ยังไงก็ได้ตังค์ โอเค อืม ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ไปได้สวยนะครับ วันนี้เรามีห้าร้อยแล้ว แต่ผมจะเก็บให้ได้ปั๊มน้ำมันก่อนนะ ผมต้องการปั๊ม ปั๊มเป็นสี่ปั๊มนะครับ ถ้าเราได้ปั๊มสี่ปั๊ม เราก็จะได้เงิน คูณสี่ สวัสดีครับ คุณผู้หญิง ไม่ทราบว่าเอาอะไรล่ะครับผม ตอบไปเลยนะครับ ยังไงก็ได้ตังค์ โอ้โห มามามา โอเค ทำงานคนเดียวเนี่ยมันเหนื่อยนะรู้ไหม มงเมียก็ไม่คิดจะมาช่วยกันทำเลย วันๆเอาแต่นอน เอาแต่นอน โอเค เราก็เอาขยงขยะมาทิ้ง ใครมันขับรถแล้วแบบมาทิ้งขยะตรง <laughs> ตะกี้ ตะกี้ตัวผมวิ่งเร็วแสดงว่าคุณขับชนผมใช่ไหม แล้วคุณมีประกันเปล่ามาขับชนผมเนี่ย ฮะ ตอนนี้ไม่เจ็ด ตอนนี้มีเจ็ดร้อยแล้ว เราต้องสองพัน เราถึงจะเปิดปั๊มต่อไปได้ นะครับ มีหลอด stamina ข้างๆด้วยนะครับ อืม ตกใจคิดว่าปั๊มเสีย โอเค เราก็เอาน้ำมันมาใส่ ว้าว อุ๊ย ใครมันมาทิ้งขยะแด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 ะ เริ่มไม่สบอารมณ์กับคนที่มาทิ้งขยะ ในร้านของผม สามารถวิ่งได้นะ กดวิ่งคือมันจะวิ่งให้เลยนะ กดรันเห็นไหม อันนี้คือลานอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยขยะเด้งต่อหน้าเลย อยู่ดีขยะก็ว้ามา โอเค อุ้ยตอนนี้มีพันหนึ่งแล้ว พรุ่งนี้น่าจะวันที่สองนี้น่าจะเปิดปั๊มต่อไปได้แล้วนะ นี่เติมเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จยัง เสร็จแล้ว โอเค โอ้ยรถเข้าเยอะจังวะ รู้สึกว่าชื่อนี้นะครับ ใครที่จะเปิดน้ำมันนะครับ หรือบริษัทน้ำมัน ยังไม่มีชื่อนะครับ ก็เอาชื่อนี้ไปใช้นะครับ มาคุยกับผมนะฮะ เอาชื่อผมไปใช้ได้นะ เพราะว่าเอาชื่อผมไปใช้นี่คือรถเข้าแบบรถเข้าไม่หยุดเลยนะ โอเค ขายของ ขายของ เฮ้ยโจร ทำไงอะ ทำไง หยิบปืน หยิบอะไร โจร ปิดร้าน ไอ้น้อง เอา เอา กดตบตายเลย โอเค ง่าย ง่ายอย่างนี้นี่เอง ตบไม่กี่ทีโจรตายเลย เทค โอเค สวัสดีคุณตำรวจ แล้วก็เข้าไปขายของ โอ้โว้โว้ คุณผู้หญิง มาซื้ออะไรครับ น่าจะซื้อของพวกจิปาถะอะไรพวกนี้นะครับ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า มีคนมาทิ้งขยะแถวนี้เปล่า ตรงนี้มีที่ล้างรถด้วย เอาออกเลย ขอตังค์ขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้มีพันหกแล้วนะครับ stamina ใกล้หมดแล้ว ตอนนี้ stamina ใกล้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบๆทำอะไรแล้วก็เราจะไปนอนกันนะครับ โอเค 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 ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสี่ปั๊มเรียบร้อยนะครับ <coughs> เสียงผมก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าอยู่ดีๆผมแคสเกมนี้อยู่แล้วผมก็ปวดหัวนะครับ ก็ไปนอนแล้วก็ตื่นมาทำต่อ ฮะ โอเค ก็สิ่งที่อัปเดตมานะครับ นั่นก็คือแคชเชียร์นะครับ สาวสวย เดซี่ หรือเปล่า อ่านผิดหรือเปล่า นะครับ เดซี่กับอเล็กซ์นะฮะ อเล็กเป็นคนเติมน้ำมันนะครับ จะเติมแค่ปั๊มเดียวนะ คือจะเติมแค่ปั๊มตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกไม่คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เราก็ต้องมาเติมเอง เออ แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้ คือ คือเกมนี้ปิดเน็ตเล่นไม่ได้นะครับ ก็จะเสียดาย <laughs> หน่อยนึง รู้สึกนะครับว่า รู้สึกว่าเกมมันไม่ควรเปิดเน็ตเล่นได้อะนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ตังค์เรามีอยู่ สามพัน ปึ๊บ โอเค สี่พัน แล้ว มาที่ แท็บเล็ต แท็บเล็ต เดี๋ยวเราซื้อคนอยู่ ปั๊มเมอร์อีก สามคน อืม แต่ก็ไม่พออะ ใช้ได้คนหนึ่ง ปั๊มไฟฟ้านี่คือคนมันจะเติมเองปะ แต่มัน ห้าพัน เลยอะ งั้นไปเอา เอ ที เอ็ม แล้วกัน เอ ที เอ็ม นี่น่าจะได้อยู่ ส่วนแบ่ง พันหนึ่ง อย่ามีคนมางัดตู้กูนะ แต่ทางที่ดีถ้าทำให้แบบไม่มีโฆษณาเลยก็คือปิดเน็ตเข้านะครับ เออ คือปิดเน็ตก่อนจนมันแจ้งเตือนนะครับว่าให้เปิดเน็ต แล้วก็ค่อยเปิด แล้วก็กดเข้าเกม อืม ธนาคารแน่นอน พอมี เอ ที เอ็ม ปุ๊บ เดินมาเลยนะ เอาสงสัยกดรัวจัดตายเลย เราต้องจ้างบริการแล้วตอนนี้ เราต้องจ้าง เจ็ดพัน เพื่อบอดี้การ์ดหนึ่งคน เออ คือผมต้องการคนแบบมาช่วยนะ ช่วยแบบเก็บขยงเก็บขยะอะไรเงี้ย คุณลุงก็ไม่คิดจะช่วยอะไรเลยมา โอ้โห บับเบิ้ลบี ว้าว มีแต่รถหรูๆแบบแบบใช้บริการ เราก็ต้องทำตรงนี้วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้การ์ดนะครับ ทำงานด้วยหนุ่มๆ ตำรวจก็ขับผ่านบ่อยนะ อุ๊ย ฝนตกครั้งแรกที่เล่นเกมนี้ ว้าว ฝนตกครั้งแรก ออกมากระตุกเลย อุ๊ย ง่วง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  โอ๊ย อ๋อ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  โอเค โอเค อีกร้อยเดียว คนนี้ ก็วันนี้เราก็จะได้หกพัน โอเค <coughs> โอเค เราได้หกพันแล้ว วันที่สาม ไปดีกว่า ถ้าเราปล่อยไว้อย่างงี้เงินจะแบบเพิ่มไหม แบบพนักงานยังอยู่อะไรเงี้ย โอเค เรามานอนกัน โอเค มีตังค์อยู่หกพันแล้ววันนี้ เราต้องได้คุณ Security ก่อนจบคลิปนะครับ ไปดูอย่างอื่นไหม สัตว์เลี้ยง โอ้โห อันนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอัปเกรดปั๊มปกติ คือถ้าเราซื้อเราก็จะได้เงินเพิ่มไหม อ่ะ อันนี้ สองร้อย เพราะว่าเราตังค์เราก็จะมีหกพันพอดี อันนี้ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ตั้งอยู่ตรงนี้ นี่เป็นบอกว่าร้านเรามีอะไรขายบ้าง เป็นของตกแต่ง จิปาถะทั่วไป ก็ข้อเสียของเกมนี้ก็ขอพูดเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของโฆษณานะครับ ถ้าอยากให้เล่นคุ้มๆหน่อยก็เอาเป็นแบบ Roblox ก็ได้นะ ติ๊กแบบติ๊กแล้วเข้ามือเลยอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบแบบคอยพะวงจุดขาวๆ ให้มันตรงนะครับ เพราะว่าเกมมันมีนะโฆษณาทุกนาทีเลยนะครับ ก็เลยอยากให้แก้ไขหน่อยนะครับ ไม่ใช่เอาตังค์นะครับ ห้านาทีมีทีนึงก็ได้โฆษณานะครับ มาอีกแล้วไง วิ่งมา ปึ๊บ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  ตบตายเลย ตอนนี้เฮ้ย เราได้แล้วอ่ะทุกคน ตอนนี้ ในเวลานี้ ได้แล้วบอดี้การ์ด นี่ยืนหล่อเลยบอดี้การ์ดเรา นะ ขอยืนเอาปกคลิปหน่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกับ MR CATTY TV กันด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาให้ใต้คลิปแล้วกันนะ ผมก็จะเอามาเล่นอีกนะครับ โอเค บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย